เดินกับเจ้าของแบรนด์แล้วไม่ไปค้ำคอเหมือนเจ้าของแบรนด์ต้องไปแหงนคุยเอาพอสมควรแต่อยากให้มันมี คำว่า beauty queen เดิน fierce fierce ในการประกวดแต่เดินชีวิตจริงก็ไม่ต้อง fierce มากก็ได้แต่หมายถึงประดิษฐ์ fierce จะแอนจะหมุนจะเอียงจะ อันเนี้ยเขาเรียก beauty queen ก็จัดตามนั้นแล้วกันครับ
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดคือสมองต้องดีนะ
ค่ะ
อยู่กับเราสมองต้องดีแล้วก็ต้องพูดรู้เรื่องครับ
งั้นเข้าประเด็นนิดนึงครับพี่วาน
มีเลยครับ
มีค่ะเรื่องยุวเฟิร์น
<laughs> มี
อ๋อยังไม่จบอีกเหรอ
อยากจะ อัปเดตนิดนึงค่ะเห็นว่าที่บอสปฏิเสธว่าจะไม่
ครับ
ให้ไม่อนุญาตให้น้องเข้าพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอส
ครับก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นถ้าจะพบก็พบกับคนอื่นเพราะว่ายังมีหลายๆแผนกแต่ตอนนี้ทางบริษัทเราก็ได้ออกจดหมายเตือนอย่างเป็นทางการเพราะบริษัทเราเป็นมหาชนก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลในระดับหนึ่งที่ management ได้ออกจดหมายเตือนอย่างเป็นทางการไปแล้วซึ่ง ไม่ได้ออกสาธารณะเป็นเรื่องภายในบริษัทมหาชน นะฮะลงบันทึกเรียบร้อยว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมบ้างในการ Presentation ตัวเองและแบรนด์ที่ตัวเองถืออยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของบริษัทมหาชน Legal แผนกกฎหมายเขาต้องดูแลอยู่แล้วเขาจะมีการเตือน1เตือน2นะครับเผื่อว่ามีอะไรเกิดอีกข้างหน้าอันนี้ก็ได้ปฏิบัติไปแล้วส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าเจอกันก็เฉยๆอะตอนนี้ก็เลยเฉยๆ มันก็เลยเบื่อๆ <coughs> นะครับก็ไม่ได้สนใจว่าอยากเจอ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยน้องทั้ง11คนก็เดินทางไปจีนตั้งแต่ตี 5นี่เดี๋ยวเสร็จอีเวนต์เนี่ยในนี้ก็ไปกันเยอะมากมีทั้งทีมงานพี่ชงพี่แชมป์ก็ไปหมด ก็จะไปเซี่ยงไฮ้กันประมาณ 4-5 วันทั้งหมดทั้งทีมยกเว้นก็ทางบริษัทก็ยังไม่อนุมัติให้ยุวเฟิร์นได้ร่วมทริปนี้ทั้งที่น้องออกตั๋วเครื่องบินแล้วอะไรแล้วทางก็ทำให้หมดแล้ว แต่ว่าก็ถูกเบรกนะในโปรเจกต์นี้ในโปรเจกต์พรุ่งนี้ที่จะไปจีนกันนะ ไปกันทั้งหมด10 14 15 คน ทีมงานอีก 4-5 คนเพื่อทำคอนเทนต์กันแล้วก็น้องไปหมดเลยทั้ง11คน ใช่ไหมเรามี11คนเนาะ
ครับ
แล้วก็หายไป1คนนะครับคือยูเฟิร์นครับ
หลายคนก็มองว่ามันจะ อีกนานไหมถึงแบบ
เออหรือ
ไม่นานหรอกไม่เกินปีหนึ่ง
บริษัท
แล้วบางคนบอกว่า <laughs>
<laughs>
แบบนี้ไม่ปลดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปวดหรอกครับเพราะว่าเราก็คิดว่า
ครับ
มันก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะเพราะระยะเวลาไม่นาน นะอย่าไปปลดน้องเลยเพราะว่าปลดไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องอีกก็ให้น้องอยู่แบบนี้ก่อนเผื่อว่าวันข้างหน้าสถานการณ์จะดีขึ้น
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเลยซะทีเดียวแต่ณตอนนี้มันก็ต้องถูกการรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเอง ประกาศออกไปว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็จำเป็นจริงๆเพราะว่าทุกคนก็ค่อนข้างเสียความรู้สึก เพราะว่าน้องก็ขยี้ซะเยอะเลยนะวนไปวนกลับนะฮะขยี้ซะละเอียดเชียวนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรักตัวเองอ่ะทุกคนต้องรักแบรนด์ต่อให้น้องพูดยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยความเจ็บความปวดมันก็มาอยู่กับทีมงานเราทั้งหมดแล้วมาอยู่กับพี่ๆมิสแกรนด์ทุกคนซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยเลยนะครับผมพูดได้เลยต่อให้จะพูดยังไงก็แล้วแต่ต่อให้จะไม่พูดหรือพูดแต่ทุกคนก็ส่ง message มาให้กำลังใจผมแล้วทุกคนรักแบรนด์มาก คุณดูแม้กระทั่งอ๋อยาดาเนี่ยเป็นปี 2013 เขาเป็นคนที่ค่อนข้างชัดมาก แล้วเขาก็ educate เขาจบปริญญาโทจากอังกฤษเขาจบปริญญาตรีจากจุฬาก็อะไรอย่างเงี้ยเขาจะอีโก้ขนาดไหนก็ได้ถูกไหมฮะเขาก็มีความสุขความสบายทุกวันนี้กินเงินเดือนตั้ง150,000ต่อเดือนนะครับในการทำงานประจำเขาเคยเป็นดารามาก่อนเขาก็พอมีชื่อเสียงแต่เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่แบบ คำเดียวคือบอสแกรนคือที่สุด
อืม
ก็คือไม่ต้องมาพูดเวทีอื่นอีกแล้ว
อืม
ก็คือทุกคนยังเป็นอย่างนี้อยู่แม้กระทั่ง13 ปีที่แล้ว นะอะไรนี้เด็กเมื่อวันซืนเนี่ย ทำตัวเป็นกูรู นะฮะวิพากษ์วิจารณ์เวทีตัวเองแล้วก็ไปชมเวทีคนอื่นผมว่ามันก็แปลกๆนะฮะมันแปลกเกินไปนิดนึงใจเขาใจเราเนาะ เราก็ไม่อยากเอาเขามาเกี่ยวข้องนะฮะแต่ว่าช่วยไม่ได้เด็กเราก็ไปลากเขามาผมก็ถูกด่าไปเพลินๆนะเวลาผมลงโทษก็ทุกคนก็ด่าผมอีกว่าทำไมไปทำอย่างนั้นเห็นใจจังเลยยุวเฟิร์นเห็นใจมากนู่นนี่นั่นเอ้ยเรามาเลยปีหน้าฉันจะจัดปั้นให้ไปอีกเวทีนึงเอาให้ top five คิดเองเลยเอง
ขออนุญาตถามนะครับว่าจริงๆน้องสัญญากับทาง มิสแกรนด์กี่ปี
ไม่นานครับปีเดียว
อ๋อก็คือปีต่อปี
ปีเดียวไม่ฮะน้องเป็น top 5 น้องเป็น first fifth runner up ก็คือรองอันดับ
ค่ะ
5รองอันดับ5ถ้าไม่มีงาน เพียงพอเราก็จะปล่อยสัญญาแค่ปีเดียว ยกเว้นรองอันดับ5ที่มีสัญญาที่มีงานและปั้นแล้วเอาอยู่เช่นตอนนี้รองอันดับ5ที่ปั้นอยู่ก็คือ <coughs> มีชาลอตมีนา ที่เราให้สัญญายาวก็คือ5 ปีถึง7 ปี นะครับหลังจากนั้นเราปล่อยคืนคนไหนที่เราคิดว่า อยู่กันไปก็อาจจะทำให้ไม่ปังสุด โอเคหล่อเลี้ยงกันไปเดือนละ 3-4-5 หมื่นมันไม่พอหรอกนะเราก็ปล่อยเขากลับ นะซึ่งเคสนี้ก็จะเป็นเคสเดียวกันเราก็ไม่ล้างหรอกครับแล้วเราก็จะปล่อยเขาเป็นเรื่องปกติแต่ว่าขอให้ term and condition เนี่ย มัน complete เพราะความผิดไม่ได้อยู่ที่เรา นะครับความผิดไม่ได้อยู่
น้องมีโอกาสน้องจะมีโอกาสได้เอาตำแหน่ง
โอ้โหยังไม่ถึงเวลานั้นเลยฮะ เราตอบไม่ได้ว่าน้องจะทำอีกไหม นะฮะแล้วเราก็ยังตอบไม่ได้ว่าเราจะเลิกโมโหหรือยัง
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะสำหรับความโมโห
เอ อ มันยังเกิน 50% ในความรู้สึก brand loyalty อ่ะผมเป็นคนที่รักพ่อรักแม่และรักแบรนด์ครับ นะถ้ารองจากพ่อแม่ก็คือแบรนด์ของผมฮะ นะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วความรักทั้งหมดมาอยู่ที่แบรนด์ก็เหมือนมาขยี้พ่อแม่ผมอะพูดแบบคือความรักทั้งหมดมันมาทุ่มเทกับเรื่องงานแล้วเห็นว่าเวทีเราแค่ joy ๆอ่ะ เฮ้ยถ้าคุณไม่ลึกซึ้งน่ะคุณอย่ามาหลอกกันดีกว่าเหมือนคุณน่ะถ้าเกิดสมมติมีผู้ชายมาจีบอ่ะโอ้ยคบกับคุณก็แค่จอยหุยคบกับเจ๊คนนี้เจ๊คนนี้ดีเป็นคนมีธรรมะเป็นคนมีฐานะเป็นคนมีความคิดเป็นคนเดินออกมาปั๊บ mindset เจ๊ถูกต้องเจ๊เป็นคนที่บอกโหทั้ง mindset ทั้งทุกอย่างเป็นคนดีอันเนี้ยไม่ก็แค่ joy ๆผมก็คบคุณแค่ joy ๆคุณคิดว่ามันโอเคไหมล่ะ
ครับ
คุณ น้ำใต้ศอกไหม
ไม่
ดูคนนี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ มีทุกอย่างเลย attitude เต็มร้อยอย่างเงี้ยมันไม่ควรไงมันเลยต้องยังโมโหเยอะอยู่
แล้วบอสได้รับสารจากน้องมาว่ายังไงบ้างคะที่แบบเขา
ก็ได้ส่ง message มาขอโทษครับ มาทางไลน์ก็ขอโทษอันนี้อ่านมาแล้วก็ไม่มีปัญหาครับแต่ไม่ได้ตอบกลับแค่เปิดอ่านให้รู้ว่าเปิด แต่ไม่ได้ตอบกลับไม่รู้จะตอบว่าอะไรขอบคุณครับก็ไม่ได้
แต่ยังไม่เจอตัว
ไม่เจอฮะดีแล้วอย่าเจอเลย
เรามีความโกรธขึ้นเหรอคะหรือว่า
ไม่อยากเจอเวลาที่ผมเหนื่อยกับใครบางคนผมก็จะแบบไม่อยากเจออันนี้พูดจริงๆแล้วก็ไม่พร้อมที่ไม่อยากเจอครับไม่อยากเจอ
แล้ว
ก็หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ประเด็นมันก็เริ่มลุกลามไปถึงพีดี
หาพีดีไม่เป็นไร
ที่มอง ที่มองว่าถ้ามากับพีดีจังหวัดเนี้ยยังไงก็เข้าแน่ๆเพราะว่า
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่เราก็ต้องพูดตรงๆว่า <coughs> การประกวดมันก็ต้องรวมกันหลายๆสิ่ง
ค่ะ
ด้วยกันด้วยตัวน้องด้วยด้วยการจัดการด้วย ด้วย backup ด้วยเพราะการประกวดมิสแกรนด์ไม่ได้เอาผู้หญิงคนเดียวมาเดินประกวด เป็นการประกวดที่ใช้องค์รวมทั้งหมด เช่น ถ้าหลังบ้านไม่ช่วยซื้อของไม่ช่วยตั้งด้อมไม่ช่วยกันดูแลองค์กรมันก็ไม่เกิดน้องก็ได้ตรงนี้จากหลังบ้าน ถูกไหมครับเพราะการประกวดแกรนด์มันไม่ได้ประกวดผู้หญิงเดียวดายแต่งตัวแต่งหน้าออกมาเดินแล้วจบตอบคำถามรักเด็กรักโลกแล้วก็ได้ตำแหน่งมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันมีส่วนนะครับเครดิตบางอย่างต้องยอมรับว่ามีส่วนของ PD แน่นอนเพราะการประกวดมิสแกรนด์ทำไมถึงต้องประกวด Best Director นะ PD ยอดเยี่ยมเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นทีมพานางงามไปสู่ความสำเร็จยังไงก็มีผล แล้วก็ PD คนไหนที่ไม่ได้สนใจบริษัทเลย ไม่ได้ใส่ใจนางงามเลยนางงามร่วงง่ายมากเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีอะไรที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวได้ว่า มันสามารถที่จะต่อยอดซึ่งกันและกันได้ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้เครดิตกับคุณมอร์ฟีน นะว่าส่วนหนึ่ง ของยุวเฟิร์นตามที่ผมพูดก็มาจากคุณมอร์ฟีนด้วยจริงๆครับ 1,000,000% ครับ
อะไรที่ทำเหมือนที่บอสบอกว่ารู้หรือยังว่าทำไมถึงไม่เข้าอะไรที่ทำให้แบบ บอสถึงไม่หยิบยุวเฟิร์นเข้าห้าครับบอส
สำคัญเลยก็คือผมมองเจอเฉพาะข้างนอก ผมไม่รู้จะมองยังไงอยู่เข้าไปข้างใน นะครับเพราะว่าบางทีเราต้องพยายามสัมภาษณ์อยู่มีอะไรมากกว่านั้นไหม นอกจากว่าศิลปะเช่นร้องเพลงไหม พูดต่อหน้าสาธารณชนได้ไหม อิมพรไวส์ตัวเองกับปัญหาเฉพาะหน้า สื่อมวลชนจะสัมภาษณ์ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างและการสัมภาษณ์เนี่ย ถ้าเป็นนางงามในยุคก่อน เราก็อาจจะชอบนางงามตกระกำลำบาก นางงามมี
นางงามสู้ชีวิต
นางงามประวัติสู้ชีวิตนางงามร้อยเวทีที่ตามฝันอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุด เราก็จะตกบ่วงเหล่านี้ แล้วเราก็จะได้บรรยากาศเมื่อสมัยก่อนนู้นแต่ปัจจุบันเราไม่ได้ถามเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเส้นเรื่องพวกนี้เราไม่ได้สนใจ เราไม่ได้สนใจเลยเราสนใจว่าคุณมี value และมีตัวตนที่สตันแค่ไหน เรา สำคัญคือตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หายากในตัวน้องก็คงจะเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่น้องพูด ผมคิดว่าน้องถ้าน้องรู้หรือน้องมีความเชี่ยวชาญในการพูด คำพูดเหล่านี้จะไม่หลุดออกมาหรอก ต่อให้น้องคิด ก็ไม่ผิดความคิดคนเราห้ามไม่ได้มันเป็นเรื่องความคิด แต่ว่าคิดแล้วจะทำให้ตัวเองปลอดภัย คนเขาถึงบอกว่านะฮะอย่าพูดทุกอย่างที่คิด ให้คิดทุกอย่างที่พูด แค่นี้เองจำนะฮะ อย่าพูดทุกอย่างที่คิดคิดแล้วพูดหมดไม่ได้แต่ให้คิดทุกอย่างที่กำลังจะพูดว่ามันมีประโยชน์มีโทษมีผลกระทบไหม อันเนี้ยน้องไม่มี ตั้งแต่อยู่ในกองน้องไม่มีอันเนี้ย น้องยังไม่มีอันเนี้ย นะสาเหตุที่พิสูจน์ได้อย่างเช่นเรื่องชุดก็ดีเรื่องอะไรก็ดีหลังบ้านเละไปหมดก็อย่างเงี้ยอีลุงตุงนางอีลุงตุงนางอะไรเงี้ย บางที พูดแล้วมันไป เสียดสีช่างแต่งหน้าบ้างช่างเสื้อบ้างดีไซเนอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็เคยน้อยใจ นะฮะอยู่ๆก็วูบไปก็มีคุณมอร์ฟีนนะวูบหายไปเลยพอวูบหายไปอ้าวทำเหมือนรักลูกไม่เท่ากันอีก ใช่ไหม คุณมอร์ฟีนก็โดนอีกทำไมรักมะปรางมากกว่าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องไปถามความหลังเขาว่า อะไรล่ะที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้บ้าง และแบบนั้นมันก็เกิดกับผมแหละ แบบเดียวกันครับ
แล้วอิงฟ้าให้กำลังใจพี่บอสยังไงบ้าง
อย่าไปคิดมากบอสสู้ๆก็วันมีเรื่องอิงฟ้าก็โทรมาตอนกลางคืนก็ประมาณ5 ทุ่มอะไรเงี้ยบอสอย่าไปคิดอะไรมากนะอะไรเนี้ยไม่อยากให้คิดมากเพราะตอนนี้มันเครียดหลายเรื่อง ก็แน่นอนอิงฟ้าเขาก็เป็นคนแบบชัดเจนอยู่แล้วเขาก็บอกน้องก็ไม่น่าขยี้ไม่น่าพูดเลยพูดไปทำไมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมาอ้างว่าแม้ที่พี่ฟ้าพูดได้ พี่อิงฟ้าเขาไม่ได้พูดนะ เขาแค่พิมพ์ว่าไทยแลนด์ทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาเหมือนกับการให้ความสำคัญกลับเพราะเนื่องจากช่วงอิงฟ้าไปประกวด นะฮะน้องเวทีอีกเวทีหนึ่งเนี่ยแอนโทเนียใช่ไหมหรือใครเนี่ยนะฮะนั่นแหละปีนั้นอาทิตย์เขาก็พูดว่า support ให้กำลังใจอิงฟ้า มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกเพราะเขาเริ่มมา
คือเหมือนไม่ได้มีการเปรียบเทียบกัน
ก็ไม่ได้เกี่ยวเลยถ้าต่างคนต่างพูดถึงเรื่องส่วนตัว
สายสะพายสาย
เรื่องดี
โอเคกินข้าวให้อร่อยก็คือแค่นั้นเองจบ
สะพาย
แล้วส่วนของน้ำเนี่ยเขาไม่มีสัญญากับเราแล้วเขาก็เอะอะบะเทิงสนุกของเขาไปตามยถากรรมเพราะน้ำมันเอาใครเอามันไม่อยู่อยู่แล้วแม้กระทั่งสามีมันยังเอาไม่อยู่เลย นะวันๆมันจะกินหัวสามีอยู่แล้ว นะเห็นมันทำคลิปแต่ละคลิปนะสักพักหนึ่งสามีมันคงยิงมันตายอะนะทนไม่ไหว <laughs> เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องกัน คนที่แบบฉวยโอกาสก็แบบ ทำไมอ่ะทำไมสองคนนั้นได้คนละเรื่องกันเลย อันนี้เขาพรีดิกก็คือว่าบอกว่าใครจะชนะ ไปยุ่งกับเขาไม่ได้เขามีคณะกรรมการอันทรงเกียรติ นะฮะเยอะนะฮะมีผู้สังเกตการอันทรงเกียรติเยอะอย่าไปยุ่งกับเขาใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราไม่ต้องไปบอกว่า คนเรียงเวทีนั้นเป็นยังไงเวทีนี้เป็นยังไง มันไปเปรียบเทียบแล้วเกิดการขยำขยี้ซะแหลกลานมันคนละเรื่องกันนะฮะ
บอสคะทำเวทีมิสแกรนด์เวทีเดียวพอเหรอคะ จะมีเพิ่มอีกเวทีไหม
จะมี
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
เวทีผู้ชายที่จะผุดมาบ้าง
ไม่มีครับไม่มี
จะมีเวทีผู้หญิงเพิ่มไหมคะบอส
อ๋อนั่น
อ่ะ
<laughs> ไม่มีหรอกไม่มีเขาก็มีคนมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
คิดถึงความหลังไหมคะบอสค่ะ
ไม่ใช่แลนโบว์หรืออะไรหรือมิดอะไรหรือมิดอะไร ตอนนี้ไม่ค่อยได้คิดอะไรเลยพยายามทำแกนให้ดีที่สุดนะฮะแต่ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาก็ ถ้ามันไม่ขัดแย้งต่อสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะก็ยินดีให้ความร่วมมือและยินดีทำได้ครับ
มีโอกาส
ไม่รู้ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่รู้อะไรเลยให้ตายเถอะไม่รู้อะไรเลยแต่ที่ไม่ทำก็คือมิสซูปราไง
อ่า
ก็พูดไปแล้วชัดเจนนะครับว่าไม่ทำเพราะเนื่องจากว่า เรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีด้วย ส่วนมิส เวิลด์เนี่ย เรามีประสบการณ์ที่ดีอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็ยังคุยกันอยู่ปกติ ทั้งคนที่ถือลิขสิทธิ์ประเทศไทยและทั้งคุณจูเลียมอเร่คุณสตีฟซึ่งเป็นลูกชายเราก็คุยกันอยู่ ใน WhatsApp เราก็คุยกันอยู่ทุก movement ที่เราไปมาหาสู่กันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็เป็นสิ่งที่ มันก็ดีอยู่แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจำเป็นหรือเปล่า
ถ้าแฟนนางงามเชียร์ลุ้นลุ้นล่ะครับบอสลุ้น
ถ้าเขาจำเป็นถ้าเขาจำเป็นแล้วมันไม่มีใครเราก็ช่วยได้ครับ ไม่ได้ว่าอะไรครับ
อ๋อ
เพื่อนกัน ไม่รู้ครับ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
ได้ครับยินดี